ครับจะมาอธิบายระบบ title buff นะครับ ก็ จะเป็นระบบ ยศหน้าชื่อแบบนี้นะครับ กดที่ หน้าต่างตัวละครนะครับ จะมี ด้านหลังนี้เนาะ ก็จะมีตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าใช้ status เอ บี ก็จะขึ้นหน้าชื่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้รับ stat เพิ่มเติมเนาะ ถ้าปิดก็ ค่า status ก็จะหายไปนะครับ ถ้าเปิดก็ได้รับบวกขึ้นมานะครับ มีข้อความแจ้งเตือน ทีนี้ วิธีได้มาซึ่งตัว title นี้ก็จะ อยู่ใน Achieve นะครับ นี่นะครับ ก็เราสามารถกำหนดได้ว่าแต่ ยศเนี่ยที่เราให้เนี่ย ได้ buff อะไรนะครับ เราสามารถกำหนดในตัว Achieve ดี บี ได้เนาะว่าจะให้ ได้โบนัสอะไร แล้วก็มีไฟล์กำหนดแยกเนาะว่า ได้ stat ได้โบนัสอะไร แล้วก็สามารถกำหนดภารกิจได้ว่าอยากให้ทำภารกิจอะไรก่อนถึงจะได้ ได้รับยศนี้นะครับอ่าผมลองรับยศ God มานะครับ อ่าปุ๊บขึ้นมาครับก็จะโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกใช้ double click ได้ อันนี้ทำตัวอย่างทำไว้ สี่สิบหก อันเนี่ย rank God ก็ได้ stat บวก สี่สิบหก อะไรประมาณนี้ ครับ ไม่ยากเนาะก็สามารถกำหนด quest กำหนดอะไรได้ แล้วก็ได้รับโบนัส